สารละลายเอทานอลในน้ำเตรียมโดยนำเอทานอลมา สิบ ซีเอ็ม กำลังสาม ความหนาแน่น ศูนย์จุดเจ็ดเก้าสอง กรัมต่อ ซีเอ็ม กำลังสาม เติมน้ำจนได้ หนึ่งร้อย ซีเอ็ม กำลังสาม สารละลายที่ได้มีความหนาแน่น ศูนย์จุดเก้าแปดสี่ จงหาร้อยละโดยมวล แบ่งออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งเอทานอลกับสารละลายรวม เอทานอลที่ให้มา สิบ ซีเอ็ม กำลังสาม ความหนาแน่นเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าสอง ฝั่งของสารละลายรวม หนึ่งร้อย ซีเอ็ม กำลังสาม density ศูนย์จุดเก้าแปดสี่ สูตร D เท่ากับ M ส่วน V นะคะ M เท่ากับ ดี วี M เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าสอง คูณด้วย สิบ ได้คำตอบ เจ็ดจุดเก้าสอง ฝั่งของสารละลายรวม D เท่ากับ M ส่วน V M เท่ากับ ดี วี ศูนย์จุดเก้าแปดสี่ คูณ หนึ่งร้อย ได้ เก้าสิบแปดจุดสี่ กรัม กรัม เขาต้องการหาร้อยละโดยมวล คือเอทานอลส่วนด้วยสารละลายรวม คูณ หนึ่งร้อย เจ็ดจุดเก้าสอง ส่วน เก้าสิบแปดจุดสี่ คูณ หนึ่งร้อย เจ็ดจุดเก้าสอง หาร เก้าแปดจุดสี่ คูณ หนึ่งร้อย ตอบ แปดจุดศูนย์สี่แปด แปดจุดศูนย์สี่แปด แปดจุดศูนย์ห้า ขอไข่ เรียบร้อยนะครับ น้ำส้มสายชู มีสารละลายกรดอะซิติกละลายอยู่ พบว่าประกอบด้วยคาร์บอน สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยมวลอยากทราบว่าน้ำส้มสายชูจะมีกรดอะซิติกอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ แบ่งออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งของคาร์บอนกับอะซิตริก สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งร้อย กรัม มีคาร์บอน สองจุดสี่ กรัม เข้าสู่เลย G ส่วน G คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับ M ส่วน M คูณ N ใหญ่คูณ หนึ่งร้อย ตัวนี้ สองจุดสี่ ส่วนด้วย G ของอะซิตริก คูณหนึ่งร้อยเท่ากับมวลโมเลกุลของคาร์บอนคือสิบสองส่วนมวลโมเลกุลของอะซิติก ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช สิบสอง สาม สิบสอง สิบหก สิบหก บวกหนึ่ง เป็นหกสิบ คูณจำนวนอนุภาคคือสองคูณหนึ่งร้อยตัดกันนะครับหนึ่งร้อย G อะซิติก เท่ากับ สองจุดสี่ ส่วนด้วยสิบสองคูณสองคูณหกสิบตัดตัดตอบหก G อะซิติก ขอไข่เรียบร้อยนะคะต้องการเจือจางสารละลาย A ที่มีความเข้มข้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยน้ำให้กลายเป็นความเข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาตร สองร้อยห้าสิบ ซี เอ็ม สาม ต้องใช้น้ำกลั่นเท่าไหร่ ที่แรกเราก็มีสาร A อยู่หรอก สาร A มีความเข้มข้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่น้ำลงไปกลายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาตร สองร้อยห้าสิบ ซี เอ็ม กำลังสามเข้าสู่เลย ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง ห้าสิบ คูณ x เท่ากับ สิบ คูณ สองห้าศูนย์ สองพันห้าร้อย ส่วนด้วย ห้าสิบ เท่ากับ x x เท่ากับ ห้าสิบ แหละ ที่แรกเนี่ยเรามี ห้าสิบ เนาะ บวกกับน้ำที่เติมลงไป กลายไปเป็น สองร้อยห้าสิบ น้ำที่เติมลงไปจะเท่ากับ สองร้อย ขอไข่ เรียบร้อยนะคะ ถ้าต้องการเตรียมสารละลาย เอช จี เอ็น โอ สาม ไว้สอง หนึ่งพันสี่ร้อยสาม ให้มีโลหะ สองเปอร์เซ็นต์ โดยมวลต่อปริมาตรจะต้องใช้ผงของ เอช จี เอ็น โอ สาม ไว้สอง กี่กรัม แบ่งออกเป็นสองฝั่ง ผง เอช จี เอ็น โอ สาม นี่ห้อยสอง เวลาละลายน้ำมันก็จะแตกออกมาเป็น เอช จี สองบวกบวก เอ็น โอ สาม ลบสอง โอเค สิ่งที่เขาให้มาคือ ตัวนี้ได้ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้มา หนึ่งพัน ซี เอ็ม กำลังสาม ถ้าหนึ่งร้อยสารละลาย มี เอช จี สอง ถ้าหนึ่งพันสารละลาย มี เอช จี เท่ากับ สองส่วนหนึ่งร้อยคูณหนึ่งพัน เท่ากับ ยี่สิบ กรัม เข้าสูตรเลย G ส่วน G คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับ M ส่วน M คูณ N คูณ หนึ่งร้อย ยี่สิบ ส่วน กรัมของ เอช จี เอ็น โอ สาม ห้าสอง คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับมวลโมเลกุล Hg เท่ากับ สองร้อยจุดหก ส่วนด้วย มวลโมเลกุล ของ เอช จี สามสอง ก็ สามสองสี่จุดหก คูณอนุภาค หนึ่ง คูณ หนึ่งร้อย ตัวนี้ตัด เอช จี เอ็น โอ สาม ห้าสอง เท่ากับ ยี่สิบ ส่วนด้วย สองร้อยจุดหก คูณ สามสองสี่จุดหก นี่ตัดตัดนี่ เท่ากับ สามสิบสองจุดสี่หก คอควาย เรียบร้อย สารละลายเกลือความเข้มข้น สิบสอง จำนวน สองร้อย ซี เอ็ม สาม ถ้าเปลี่ยนสารละลายนี้ให้เป็น สิบหก จำนวน สองร้อยห้าสิบ ซี เอ็ม สาม จะต้องนำโซเดียมคลอไรด์เติมไปกี่กรัม แบ่งออกเป็นสองส่วน ก่อนกับหลัง อันนี้ให้มา สิบสองเปอร์เซ็นต์ สองร้อย ซี เอ็ม กำลังสาม อีกฝั่งหนึ่งคือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ กับ สองร้อยห้าสิบ ซี เอ็ม กำลังสาม ก็หากรัมของแต่ละฝั่ง ถ้า หนึ่งร้อย ของสารละลาย มี สิบสอง กรัม แล้ว สองร้อย สารละลายล่ะ ก็จะมี สิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย คูณ สองร้อย ตัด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  ยี่สิบสี่ กรัม อีกฝั่ง หลังเติม หนึ่งร้อย ของสารละลาย จะมี สิบหก กรัม ถ้า สองร้อยห้าสิบ จะมี สิบหก ส่วน หนึ่งร้อย คูณ สองห้าศูนย์ ตัดตัด ห้า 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 ตัวนี้ สอง สอง ตัด สิบหก เหลือ แปด แปด ห้า สี่สิบ ที่แรกนี่มีเกลืออยู่ ยี่สิบสี่ กรัม แล้วก็เติม เอ็น เอ ซี แอล เข้าไป กลายไปเป็น สี่สิบ เพราะฉะนั้นเราเติม เอ็น เอ ซี แอล เท่ากับ สี่สิบ ลบ ยี่สิบสี่ คำตอบก็ สิบหก เรียบร้อย ขอควาย ต้องการเตรียมสารละลายไทเทเนียม หนึ่งร้อย ซี เอ็ม สาม ให้มีความเข้มข้น สิบ มิลลิกรัมต่อลิตร ต้องนำผง ที ไอ เอส โอ สี่ กี่กรัม แบ่งออกเป็นสองฝั่ง ฝั่ง ที ไอ เอส โอ สี่ ผง กับสารละลายรวม อืม ในส่วนของผงนี่เราต้องการที่จะหาสารละลายรวมคือ สิบ มิลลิกรัมต่อลิตร สิบคูณสิบกำลังลบสามกรัมต่อลิตรก็คือ หนึ่งพัน ซีเอ็ม กำลังสาม สารละลาย หนึ่งพัน มี ที ไอ สิบคูณสิบกำลังลบสาม ถ้า หนึ่งร้อย ซีเอ็ม กำลังสาม จะมี สิบคูณสิบกำลังลบสามส่วนพัน คูณหนึ่งร้อย ตัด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  ได้สิบกำลังลบสาม G ส่วน G คูณหนึ่งร้อย เท่ากับ M ส่วน M คูณ N ใหญ่ คูณหนึ่งร้อย สิบกำลังลบสาม ส่วนด้วย G ของ ที ไอ เอส โอ สี่ เท่ากับ สี่เจ็ดจุดแปดเจ็ด ส่วนด้วย หนึ่งสี่สามจุดเก้าสาม คูณด้วยอนุภาคก็คือ หนึ่งคูณหนึ่งร้อย ฝั่งนี้ก็คูณหนึ่งร้อยเหมือนกัน ตัดตัด หนึ่ง ตัด สาม นำขึ้นไปคูณ G T I S O สี่ เท่ากับ สาม คูณสิบกำลังลบสาม หนึ่ง สอง สาม ตอบคอควาย นำเลดไนเตรต สามจุดสามหนึ่ง กรัม มาเตรียมสารละลาย ศูนย์จุดสี่ โมลาร์ จะต้องใช้ปริมาตรกี่ ซี เอ็ม กำลังสาม สิบมีสามให้สอง กับสารละลายรวม ที่ให้มา ศูนย์จุดสี่ โมลาร์ สามจุดสามหนึ่ง กรัม หาโมลออกมา โมล พี บี เอ็น โอ สาม ห้อยสอง เท่ากับ สามจุดสามหนึ่ง ส่วนด้วยมวลโมเลกุลคือ สามสามหนึ่ง หาออกมาได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โมล ในส่วนของสารละลายก็ ศูนย์จุดสี่ โมลาร์ V เราไม่รู้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม วี ส่วนพัน เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ V ส่วนด้วยพัน V เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณ หนึ่งพัน ส่วนด้วย ศูนย์จุดสี่ V เท่ากับ ตัดตัด ยี่สิบห้า ค่ะ โอเค ของเหลวชนิดหนึ่ง เอ สาม บี ความถ่วงจำเพาะ หนึ่งจุดห้า ถ้านำ เอ สาม บี มา ยี่สิบ ซี เอ็ม กำลังสาม เติมน้ำให้มีปริมาณ ห้าร้อย จะมีความเข้มข้นเท่าไหร่ แบ่งออกเป็นสองส่วน เอ สาม บี กับสารละลายรวม G เท่ากับ เอส วี G เท่ากับ หนึ่งจุดห้า คูณ V คือ ยี่สิบ คำตอบมาคือ สามสิบ ก่อน โมลของ A สาม B เท่ากับ G ส่วน M คือ สามสิบ ส่วนด้วยมวลโมเลกุลคือ สามสิบสาม คูณ สาม บวก ยี่สิบเอ็ด สามสิบ ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัดตัด ศูนย์จุดสองห้า ในส่วนของสารละลายก็ ศูนย์จุดสองห้า เท่ากับ M V ส่วนพัน ศูนย์จุดสองห้า เท่ากับ M ห้าร้อย ส่วนด้วยพัน ตัดตัด หนึ่ง สอง M เท่ากับ ศูนย์จุดห้า เรียบร้อยครับ